มาดูคนต่อไปแล้วครับ
เร็วๆเลยนะ
ทีมนี้จะตกใจไหมมาแล้วครับ
ประเทศไทยร้อนอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้ยกำลังมีครับโอ้ยนี่ข้าวปีกล้างหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมอะคะข้าวสุกร้านแล้วค่ะ
โอ้โหนึกว่ามาเที่ยวผับแต่ละคงเหมือนโยโมตี้เลย นี่เห็นแล้วไม่อยากอย่างพวกนี้แล้วอ่ะขอเป็นตับล้วนๆได้ไหม
ที่นี่ไม่มีตับค่ะ
โอ้โหแหมเสียดายนะไม่งั้นจะไปเที่ยวกันไหม
พี่คะ
ฮะ
หนูว่าที่พี่เดินไม่ถนัดแบบนี้เป็นเพราะกางเกงมันรัดไปปะคะ หนูว่าเลือดมันอาจจะไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นเหน็บ
โอ้นี่วัยรุ่นไงเขานี่มาอยากเกาเกา
หลี
เลยช่วยหน่อยเดี๋ยวยังไม่รอด ครับก็เดี๋ยวเมียอย่างยิ่งนึกออกเลยนี่
อะไรคะ
อะไรอะ
อันนี้โฮวีตค่ะโฮวีต
เหรอเนี่ยเม็ดเนี่ยอะไรอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อลาเหรอ
คุณอาโจ
โอ้ ลาน่ากินเลย เอางี้เอาแบบแดงๆเล็กเลยนะ
อะไรนะคะ
แซนด์วิช
ยาหนมปังเนี่ยเป็นแทงเล็กเลย
แซนด์วิชโอเคค่ะ
แยม อันนี้อะไรอ่ะ
ไส้กรอกค่ะ
ใช้กรอกอะไรอ่ะ
ไส้กรอกไก่ค่ะไส้กรอกไก่ค่ะ
เอานี่ดีกว่า
เบคอน
นี่แหละนึกได้แย่ล่องนี่แหละ
เบคอน
อ้าวปลาดูหน้าไม่เอาเอาปลาทอดดีกว่า
โอเค
นี่ครับนี่อะไรอ่ะ
หัวหอมแดงค่ะ
โอ้ยหอมจังเลย เอางี้เอานี่ดีกว่า
มะเขือเท
มายำเริ่มเทกนี่แหละนี่ฮะ
ศ
มะเขือเทศ
นี่เอายำเริ่มมาเทกนี่เลย
มะเขือเทศ
ครับนั่งแหละอย่ายำมะเขือเทศนั่งแหละอะไรอ่ะอันเนี้ย ยาหลักนี่ยาหลักหอมหอมเนี่ย
ผักกาดหอม
อันไหนคะ
ยาหางหอมนี่แหละ นี่เอาไข่ด้วยหยองยิงนี่
สองชิ้น
บำรุงนิดนึงช่วงนี้แรงเยอะ
ไม่ถึงจับได้แล้ว
เดี๋ยวนึกก่อน ไม่ได้ต้องนี่เลยมักยาตลาดนะ
มาสตา
มายาตลาดนะ
มาสตา มาสตา
ฮะ นี่มายาตลาดแล้วก็เอายอกบิ๊กนะเอาดังหมกที่จางเลยโอเค
กดแล้วครับ
โอเค
ไม่น่าเดินนะครับ
โอ้แย่มเลยเนี่ย
เร็วๆมาเลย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 
โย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 
ไปเลย
แหม
ไข่สองชิ้นไข่สองชิ้น
เมียกองสาวๆเลย
ไข่สองชิ้นมะเขือเทศผักกาด
ไข่แล้วไข่แล้ว
แล้วโอเคกดเลย
โอ้ย
โอเค
ล่วงเร็วทันใจเลย
เป็นกำลังไม่ที่ดูเลขมากเลย
โอ้นี่ไม่ได้กินกันคนเดียวกินทั้งบ้านเลย อีแย่มเลยนี่เดี๋ยวแวะมากินทุกวันจะให้ลิฟต์องละ20
20
ค่อยๆเดินครับ
ขอบคุณค่ะ